สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นี่ไม่มีการรีวิวเสื้อบอลแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าผมจะไปข้างนอกก็เลยต้องใส่เสื้อตัวนี้นี่แหละนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมา พูดถึง เรื่องราวดีๆของน้องคนหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ สิบเก้า ปีของน้องนะครับแล้วก็ผมก็มาทำคลิปเขียนบทความให้น้องช้าไปวันหนึ่งก็ ขอโทษมานะที่นี้ด้วยนะครับแต่ว่าหลังๆนี่ก็จะเขียนแบบ ไม่ค่อยตรงกับวันเกิดของน้องสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าไม่ได้เขียนไม่ได้ทำอะไรให้น้องนะครับก็ อ่ะมาลุยกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็เมื่อวานครับเมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดครบรอบ อายุ สิบเก้า ปีของน้องเฟรมสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับที่ตอนนี้ก็ ถือว่าโดดเด่นเฉิดฉายมากๆเลยนะครับน้องมีโอกาสได้ ทำงานอะไรหลายๆอย่างให้แก่วงเยอะมากนะครับได้รับโอกาสเยอะจริงๆก็ ไล่มาตั้งแต่ตอนแรกนะครับเข้าวงมาใหม่ๆเลยก็ถือว่ามีความโดดเด่นตรงที่อ่ะหน้าตาน้องก็ดีแหละแล้วก็มี บางสิ่งบางอย่างที่ดูคล้ายน้องปันนะครับหลายๆคนก็เลยหวีดกันก็ น้องก็จะได้รับความสนใจขึ้นมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงของ อ่ะจะมีรายการเซ็นไป นะครับก็ทำให้เราได้รู้จัก วิถีชีวิตตัวตนของน้องมากขึ้นนะครับอย่างแรกเลยที่ผมแบบประทับใจมากๆเลยก็คือน้อง น้องชอบ เต้นโขนอะซึ่งซึ่งมันว้าวมากๆสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งเราเรียนโขนเราไม่ใช่เรียนเป็นแค่ตัวตัวนางอะแต่เป็นตัวลิงเลยซึ่ง อู้ ว้าวว้าวจริงๆนะครับแล้วน้องให้เหตุผลแบบสั้นๆง่ายๆเลยเขาจะเรียนโขนเพราะว่ามันเท่ดีนะครับแล้วก็โรงเรียนเขาให้เรียนด้วยน้องก็เลยเรียนแล้วก็รู้สึกรักกับการ เต้นโขนนะครับก็เออว้าวว้าวมากๆจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็น้องก็เริ่มได้ โอกาสเฉิดฉาย ฉายแสงขึ้นมาบ้างนะครับ ไม่บ้างละเยอะเลยกับ stage ของทีม trainee นะครับ กับบาเรเคนคิวเซที่น้องได้ขึ้นแสดงอยู่เรื่อยๆแล้วก็ เรียก เขาเรียกว่าสร้างความสนใจเรียกเสียง เฮเรียกเสียงหวีดจากคนดูแฟนคลับได้เยอะมากๆนะครับถึงแม้จะมีบางช่วงที่มัน มันต้องพักไปบ้างนะจากโควิด สิบเก้า แต่ว่าน้องก็สู้นะครับแล้วก็มันก็เป็นความสู้ที่แบบ พอมารู้เหตุผลทีหลังก็รู้สึกว้าวมากๆนะครับว่าตอนแรกน้องกะมาอยู่วงเนี่ยแค่ปีเดียวแล้วก็จะไปเรียนต่ออเมริกาแต่ว่า พอน้องเห็นว่าแบบเฮ้ยแฟนคลับรัก เอ็นดูน้องน้องก็รู้สึกว่า ไม่ได้ละต้องอยู่ต่อฉันจะอยู่ต่ออย่างนี้นี่แหละนะครับก็ถือว่าเออเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ ดีเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับแล้วก็การตัดสินใจในครั้งนี้ก็ทำให้น้องแบบ ก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่าง งดงามมากๆแล้วก็มีผลงานอะไร เยอะแยะตามมาอีก มากมายไม่หยุดนะครับไล่ตั้งแต่การ มีรายชื่อติดเพลงเดบิวต์ของรุ่นนะครับเพลง First Rabbit ใน อัลบั้ม ไม่ใช่อัลบั้มซิงเกิล Sayonara Claw นะครับซึ่งก็ไม่ใช่แค่ติดแค่ <coughs> เพลงของรุ่นอย่างเดียวเพลง หลักในซิงเกิลน้องก็ ติดด้วยนะครับในเพลง Sayonara Claw ก็ถือว่า ว้าวมากๆนะครับเป็นการ คืออยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาติดทั้งเพลงในรุ่นแล้วก็เพลงหลักของซิงเกิลเลยเนี่ยแบบมันมันได้ทำกันง่ายๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อ่าก็เป็นช่วงของงาน General Election ซึ่งน้องก็สามารถมีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่ม Undergirls อีกนะครับก็ทำให้น้องมีผลงานใน ซิงเกิลที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ซิงเกิล Believers เนี่ยอยู่ในเพลง Make Noise นะครับก็เป็นเพลงเต้นเท่ๆแล้วน้องก็ ทำได้ดีมากๆนะครับว้าวว้าวเลยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ยังไม่หยุดนะครับก็ น้องก็ยังมีรายชื่ออยู่ในซิงเกิลที่สิบสามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่รุ่นหนึ่งส่วนหนึ่งหมดสัญญาไม่ต่อสัญญากับวงไปแล้วก็จะต้องเอา gen ใหม่ ก้าวขึ้นมานะครับและน้องก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลง <coughs> อิวาเกะเมบีนะครับติดเซนบัสึด้วยก็ ถือว่า ยิ่งก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หยุดยั้งนะครับคือไม่หยุดจริงๆนะเพราะว่าหลังจากนั้นซิงเกิลที่สิบสี่เนี่ย ซิงเกิล สัญญานะซิงเกิลจบการศึกษาของ Capture เนี่ยน้องก็ยังคงมีรายชื่อติด เซมบัสึอีกซึ่งโอ้โห ว้าวว้าวจริงๆนะครับคือติดมารัวๆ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 ตลอดเลยอ่าไม่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเซมบัสึด้วยนะแล้วก็มีแค่ซิงเกิลเลือกตั้งที่อยู่ใน เพลงรองนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย อ่าก็จะมีในช่วงที่ เป็นการแข่งขันของ อ่างานจังเก้นครั้งล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่าน้องจะไม่ไม่มีไม่สามารถเป่ายิงฉุบเข้าไปอยู่ในสิบหกคนสุดท้ายที่เซมบัสึในอัลบั้มที่สี่ได้ แต่ว่าน้องก็เรียก ความสนใจได้มากๆจากชุดของน้องนะที่แบบใส่ชุดที่แบบอลังการงาน สร้างมากๆอ่ะชุดชุดกงเต็กนะครับซึ่งโอ้โห ผมก็ไปอยู่ในงานนั้นแล้วเห็นชุดแล้วแบบเออว้าวเลยน้องน้องทุ่มเทมากๆจริงๆนะครับถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่ ทุ่มเทกับงานมากๆจริงๆนะคือพอน้องเลือกแล้วตัดสินใจทำแล้วเนี่ยน้องไปสุดจริงๆเลย ในทุก ทุกงานที่น้องได้รับโอกาสจริงๆในทุกงานที่น้องตั้งใจทำน้องทำเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ก็จะมีอ่ะในส่วนของ ซิงเกิลใหม่ที่ประกาศกันไปนะครับที่โบโตกิ Refrain ก็ยังได้รับโอกาสอีก ก็ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าอยู่ในเพลงหลักหรือเพลงรองใครเป็นแฟนคลับน้องก็มาบอกกันได้นะครับแล้วก็ อ่า แล้วก็เนี่ยนี่ก็คือผลงานในส่วนของซิงเกิลทั้งหมดใช่ไหมครับแต่ว่าก็ยังมีอีกผลงานหนึ่งที่ น้องทำได้ดีมากๆเลยก็คือใน theater นะครับก็เล่าไปแล้วว่าใน Stage Trainee เนี่ยน้อง น้องเจ๋งมากๆจริงๆทำผลงานได้ดีมากๆนะครับก็ทำให้ น้องได้รับโอกาส เข้าไปติด ทีมในทีม บี ทรี จนได้นะครับก็คือว่า เก่งมากๆจริงๆนะครับสำหรับน้องนี่ก็คือผลงานทั้งหมดของน้องนะครับในส่วนของ ที่อยู่ในวงนะครับแต่สิ่งที่ผมว่าน้องเฟรมโดดเด่นไปกว่านั้นเลยก็คือเรื่องของนิสัยของน้องนะครับก็ เอ่อ อย่างที่คนทราบกันดีทุกคนน่าจะทราบข่าวกันแหละเพราะว่าวงก็โปรโมทให้บ่อยๆก็คือการที่น้อง เอ่อ ใช้ภาษามือในการสื่อสารกับแฟนคลับนะจนได้รางวีรางวัลไปเลยคือน้องก็บอกว่าเออมีแฟนคลับ อ่า เขาแบบไม่เขาเรียกเป็นผู้พิการทาง หูใช่ไหมครับ ก็น้องก็รู้สึกว่าอยากจะสื่อสารกับแฟนคลับกลุ่มนี้น้องก็เลยไปเรียนภาษามืออย่างจริงจังแล้วก็สามารถใช้ภาษามือสื่อสารกับแฟนคลับกลุ่มนี้ได้ซึ่งมันมันเป็นเรื่องที่ว้าวมากๆนะกับเด็กคนหนึ่งที่ตั้งใจทำสิ่ง ดีๆขนาดนี้เพื่อแฟนคลับอ่ะมันมันทำให้แบบ อ่ะหลายคนที่บางคนอาจจะไม่ได้โอชิน้องเฟรมอ่ะก็ต้องให้ความสนใจน้องขึ้นมาอย่างผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้โอชิน้องแต่ผมก็ รู้สึกว้าวมากๆเลยกับสิ่งที่น้องเฟรมทำนะครับมันมันเจ๋งมากๆจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ ผมรู้สึกว่าน้องเฟรมทำให้ผมเอ็นดูน้องมากๆเลยก็คือการที่ น้องเฟรมน้องน้องเฟรมเป็นคนที่ เข้าหารุ่นพี่ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆอ่ะแล้วก็เป็นการเข้าหาที่แบบ เคารพด้วยนะไม่ได้แบบเข้าไปแบบก้าวร้าวแบบไม่ให้เกียรติ รุ่นพี่ผมผมผมดูจากไลฟ์หลายๆครั้งผมรู้สึกว่าเฮ้ย น้องเฟรมเป็นคนที่เข้าหารุ่นพี่อย่างรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองเนี่ยทำได้ดี มากๆจริงๆนะครับอย่างซัดจังเนี่ยโอ้ผมมันมีอยู่คลิปหนึ่งเหมือนไป โรดโชว์ต่างจังหวัดด้วยกันแล้วก็ นอนไปนอนอยู่ด้วยกันนะครับคือเขาเรียกว่า รูเป็น roommate กันในโรดโชว์ครั้งนั้นเนี่ยก็เห็นเลยว่าเอ้ยเฟรมเขาเข้าหาน้องซัดจังให้ดีมากน้องซัดจังเขาก็อย่างที่รู้อยู่ว่า พอรุ่นหนึ่งหายหายกันไปเนี่ยน้องก็เหงาเหงาหน่อยแต่เฟรมก็เข้ามาสร้างความสดใสให้กับซัดจังเนี่ยผมก็รู้สึก ดีมากๆนะครับนอกจากนั้นก็ไม่ใช่ซัดจังคนเดียวนะครับรุ่นพี่คนอื่นน้องก็เข้าหานะครับอย่างนิวเนี่ยก็ เออน้องก็เข้าหานิวนะครับเห็นเล่นกันที่หอเห็นไปกินข้าวอะไรด้วยกันบ่อยๆก็รู้สึกว่า เออเฟรมเขาเข้าหาดีอ่ะแล้วก็ทำให้แบบนิวดูแบบ เติบโตขึ้นมาอีกขั้นไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าเออเอ็นดูในการที่เฟรมเข้าหารุ่นพี่แต่ละคนนะครับนอกจากนั้นแล้วในกับแฟนคลับเองเฟรมก็แบบ เขาเรียกว่าเป็นกันเองกับแฟนคลับมากๆนะครับในในบางอันนี้อาจจะออกแนวแบบ กวนๆหน่อยนะเช่นแบบ ไปแบบ กอดแชมพูนี่แล้วหันมาทำสายตาล้อเลียนว่าแบบที่บ้านไม่มีแชมพูละเซ่อะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบเออ รู้สึกว่าเออเด็กคนนี้เขาฮาดีเนาะหรือว่าตอนช่วงที่น้องเนยยังอยู่ในวงก็แบบไปกอดไป นั่นพี่เนยบ่อยๆเพราะว่าคามีโอชิเนยใช่ไหมก็ทำให้แบบแฟนคลับอิจฉากันไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เออผมว่าน้องเฟรมเขาดูน่ารักน่าเอ็นดูดีนะครับก็ อ่ะวันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องเฟรมมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะจ๊ะขอให้ประสบความสำเร็จมีผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆแล้วก็ เรียนเก่งๆได้เกียรตินิยมกันไปเลยและอยู่กับวงกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ